วันนี้จะมาบอกวิธีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ พอเราลงทะเบียนคนละครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราได้รับสิทธิ์นะคะ เราจะได้ SMS แบบนี้เลยนะคะ ส่งมาที่มือถือของเรานะคะ ใน SMS จะแจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์ โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ตึ๊ดๆๆผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะของแต่ละคนที่ลงทะเบียนเราได้รับสิทธิ์นะคะ จะใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะคะ ภายในวันที่เท่าไหร่จะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็มาเช็คในข้อความของเรานะว่าเราจะต้องใช้สิทธิ์ภายในวันที่เท่าไหร่นะคะ อย่างอันนี้นะคะเขาให้เราใช้สิทธิ์ภายในวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่เราอาจจะยังไม่ได้ไปใช้ เราไปใช้สิทธิ์เป็นวันที่ 8 นะคะ เราจะใช้ไม่ได้นะคะ ทางโครงการเขาจะยกเลิกสิทธิ์ของเราทันทีเลยนะคะ แล้วเราจะต้องไปรอลงทะเบียนใหม่รอบหน้านะคะ ทีนี้เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์นะคะ ให้เรายังสามารถใช้งานได้นะคะ เราจะต้องไปใช้งานก่อน 1 ครั้งนะคะ ก่อนวันที่ ในข้อความส่งมานะคะ เราก็ไปใช้ก่อน 1 ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์นะคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วนะคะ ว่าเราจะต้องไปใช้สิทธิ์ภายในวันไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการโหลดแอปเป๋าตังกันนะคะ วิธีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ จะต้องไปใช้งานผ่านแอปเป๋าตังนะคะ เราจะต้องไปโหลดแอปเป๋าตังก่อน ใครที่ใช้ Android นะคะ ก็เข้าไปที่ Play Store เครื่องนี้เป็น Android นะคะ เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปที่ Play Store นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วตรงช่องนี้นะคะ เราก็กด search เข้าไปตรงนี้นะคะ พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ ว่าเป๋าตังนะคะ เนี่ยนะคะ ตรงช่องด้านบนนะคะ ว่าเป๋าตัง มันจะขึ้นคำว่าเป๋าตัง G Wallet นะคะ เดี๋ยวเรากดตรงนี้ขึ้นมาเลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็กดติดตั้งเลยค่ะ พอโหลดแอปได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่าเปิดนะคะ พอเปิดเข้ามาในแอปเป๋าตังปุ๊บนะคะ จะเจอหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเรามองลงไปตรงข้างล่างสุดตรงกลางนะคะ กดตรงคำว่าถัดไปเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วเขาจะให้เรากรอกเบอร์มือถือนะคะ เดี๋ยวเราใส่เบอร์มือถือลงไปที่ช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดขอรับรหัส OTP นะคะ พอเรากรอก OTP เสร็จนะคะ เราก็จะมาเจอกับหน้านี้นะคะ ข้อตกลงและเงื่อนไขนะคะ เราลองอ่านรายละเอียดดูนะคะ เมื่ออ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดตกลงค่ะ พอเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ให้เราตั้งพิน 6 หลักนะคะ ในการเข้าใช้งานแอปเป๋าตังนะคะ เดี๋ยวเราตั้งรหัสนะคะ 6 หลักนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เขาจะให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากดเลขเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้พอเข้ามาที่หน้านี้นะคะ เขาจะถามเรานะคะว่ากดตกลงเพื่อใช้งานเป๋าตังด้วยระบบสแกนนิ้วนะคะ ถ้าเรากดตกลงไปนะคะ เวลาที่เราเข้ามาใช้งานแอปเป๋าตังอะค่ะ เราจะไม่ต้องกดรหัสผ่านนะคะ ใช้สแกนนิ้วเข้ามานะคะ มาแล้วนะคะ เขาจะมีบริการต่างๆ ให้เราเลือกนะคะ เรากำลังจะเปิดใช้งาน G Wallet นะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรง G Wallet เลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ให้เราไปกดตรงคำว่าเข้าใช้งาน G Wallet นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีข้อตกลงและเงื่อนไขให้เราอ่านนะคะ เดี๋ยวเราลองอ่านรายละเอียดต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็กดลงคำว่าตกลงค่ะ กดเสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ หน้านี้เป็นหน้าของการให้ความยินยอมข้อมูลนะคะ เราอ่านรายละเอียดต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็กดตรงคำว่ายินยอมค่ะ ทีนี้การเข้าใช้งาน G-Wallet นะคะ จะต้องยืนยันตัวตนก่อนนะคะ โดยการยืนยันตัวตนจะยืนยันได้ 2 วิธีก็คือสำหรับคนที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ จะยืนยันตัวตนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยได้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ เราใช้การยืนยันผ่านบัตรประชาชนของเรานะคะ ในคลิปนี้นะคะ จะยืนยันตัวตนผ่านทางบัตรประชาชนนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่าบัตรประชาชนค่ะ หน้านี้จะเป็นหน้าเตรียมถ่ายรูปบัตรประชาชนนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหยิบบัตรประชาชนของเรามาก่อนนะคะ พอเอามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดลงไปตรงคำว่าเริ่มถ่ายรูปบัตรค่ะ เสร็จแล้วเขาจะถามว่าอนุญาตให้เป๋าตังถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอใหม่นะคะ เราก็กดอนุญาตไปนะคะ พอมาตรงหน้านี้นะคะ เราก็เอาบัตรประชาชนของเราวางนะคะ โดยให้รูปตราครุฑนะคะ อยู่ตรงวงกลมนะคะ แล้วก็รูปหน้าของเรานะคะ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ วางให้ตรงกรอบนะคะ แล้วก็กดลงไปตรงคำว่าถ่ายรูปเลยค่ะ พอถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้นะคะ ช่องด้านบนก็จะปรากฏเลขบัตรประชาชนของเราขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์ชื่อของเรานะคะ ลงไปที่ช่องนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์นามสกุลลงไปตรงช่องนี้นะคะ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ตัวคำว่ายืนยันจะเป็นสีฟ้าขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่ายืนยันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะโชว์หน้าบริการหน้าแรกหน้านี้นะคะ ขึ้นมาให้เรา เดี๋ยวเรากดเลือกเข้าไปตรงคำว่า G Wallet นะคะ นี่นะคะ พอเราเปิดใช้งาน G Wallet ครั้งแรกได้แล้วนะคะ เราก็จะเห็นเลยนะคะว่าสิทธิ์ใช้งานคนละครึ่งคงเหลือนะคะ 3,000 บาทนะคะ เข้ามาอยู่ใน G Wallet ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการใช้สิทธิ์ได้นะคะ ทุกวันนะคะ อยู่ที่สูงสุดนะคะ วันละไม่เกิน 150 บาทที่รัฐเขาจะช่วยจ่ายกับเราคนละครึ่งนะคะ โดยที่ตัวเราเองอะค่ะจะใช้จ่ายวันละเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราตามที่เงินที่เรามีใน wallet ของเรานะคะ แต่ส่วนที่รัฐจะสมทบให้นะคะ ก็คือจะสมทบให้อยู่ที่วันละสูงสุดไม่เกิน 150 บาทนะคะ ตอนนี้ก็จะโชว์มูลค่าคงเหลือนะคะ ที่ใช้งานได้อยู่ที่ 150 บาทเลยนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะใช้งานนะคะ เราก็กดลงไปตรงนี้นะคะคำว่าสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์นะคะ แล้วก็ช่องด้านล่างสุดเห็นไหมคะ ตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งเปิดใช้งาน G Wallet ครั้งแรกนะคะ ด้านล่างนะคะเขาจะบอกเราเลยนะคะ ช่องนี้นะคะ บอกว่าเราจะต้องใช้งาน 1 ครั้งนะคะ ก่อนวันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งของเพื่อนๆเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ เราก็ไปดูที่แอปของเราเองนะคะ แล้วก็เราก็ต้องใช้งานก่อนวันที่เขากำหนดนะคะ เพื่อที่ให้เขาไม่ยกเลิกสิทธิ์ของเราไปนะคะ ก็แค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะต้องไปเติมเงินนะคะ การจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะ เราจะต้องใช้งานผ่านแอปเป๋าตังนะคะ คือเราจะต้องมีเงินของเราเองด้วยอยู่ในแอปเป๋าตังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปทำอีกขั้นตอนหนึ่งก่อนนะคะ ก็คือการเติมเงินของเราเองนะคะ เข้าไปอยู่ในเป๋าตังใน G Wallet นะคะ เพื่อที่จะทำการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมเงินเข้าไปในเป๋าตังกันค่ะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปตรงนี้นะคะ G Wallet นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้พอเราเปิดใช้งานเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ตรงข้างบนตรงนี้นะคะ มันจะมีชื่อนามสกุลของเราขึ้นมาโชว์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเติมเงินนะคะ เรากดลงไปตรงคำว่าเติมเงินเข้า G Wallet ค่ะ ทีนี้พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีธนาคารต่างๆ ขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ เราใช้ธนาคารอะไรอยู่ แล้วก็กดเลือกลงไปตรงนั้นนะคะ ในคลิปนี้จะใช้ของกสิกรนะคะ เดี๋ยวกดเข้าไปเลยค่ะ พอเรากดเลือกกสิกรเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะถามเราอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราจะเติมเงินเข้าไปด้วยการใช้แอป K Plus หรือว่าเราจะใช้ QR พร้อมเพย์นะคะ หรือเราจะไปเติมผ่านตู้ ATM นะคะ เรากดเลือกเข้าไปได้เลยนะคะ แต่ในคลิปนี้นะคะจะเติมผ่านแอป K Plus นะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงแอป K Plus เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราไปกดตรงคำว่าคัดลอกนะคะ กดลงไปเลยค่ะ เขาก็จะทำการคัดลอกนะคะ G Wallet ของเรานะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเปิดแอป K Plus ของเราตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ กดเปิดแอป K Plus เข้าไปเพื่อเติมเงินค่ะ ก็มาอยู่ที่หน้าแอป K Plus แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่าธุรกรรมนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ไปกดตรงคำว่าเติมเงินค่ะ พอเสร็จปุ๊บก็ไปกดตรงนี้นะคะ e-wallet นะคะ เสร็จแล้วก็ไปกดเลือกตรงนี้นะคะ พร้อมเพย์ e-wallet ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ไปกดค้างนะคะ เอานิ้วนะคะ จิ้มค้างตรงคำว่ากรอกหมายเลข e-wallet นะคะ กดค้างตรงนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะทำการวางนะคะ ตัวที่เราไปคัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ กดค้างเลยค่ะ พอเรากดค้างแล้วนะคะ จะมีคำว่าวางโชว์ขึ้นมาเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรากดลงไปนะคะ ตรงคำว่าวางนะคะ พอเราวางลงไปปุ๊บนะคะ หมายเลข e-wallet ของเรานะคะ จะมาโชว์อยู่ที่ช่องนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เองนะคะ เป็นการ copy มาค่ะ นี่นะคะ หมายเลข e-wallet ของเราจะมาโชว์อยู่ตรงนี้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เองเลยนะคะ ทีนี้เวลาเราจะเติมเงินนะคะ เราจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา โดยที่เราเติมเงินเราก็กรอกจำนวนเงินเข้าไปที่ช่องนี้นะคะ เงินที่เราเติมแล้วนะคะ มันก็จะอยู่ในเป๋าตังของเรานะคะ ถ้าไม่ได้ใช้มันก็จะค้างเอาไว้อยู่อย่างนั้นนะคะ เป็นเงินของเรานะคะ โดยที่เราเติมเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้นะคะ เราสามารถถอนคืนได้ตลอดเวลานะคะ โดยการโอนกลับเข้ามาที่ธนาคารนะคะ ธนาคารอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีบัญชีนะคะ เดี๋ยวจะทดลองเติมให้ดู1,000นะคะ แล้วเดี๋ยวจะสอนถอนออกด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเติมเงินเข้าไปแล้วนะคะ เงินจะหายไปหรือเงินจะเข้าไปอยู่ในเป๋าตังค์แล้วเอามาใช้ไม่ได้นะคะ เติมเท่าไหร่ก็ได้ อยากถอนเมื่อไหร่ก็ได้ ถอนกี่ครั้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีทำนะคะ เดี๋ยวเราเติม1,000เข้าไปให้ดูนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเราจะเติมเข้าไป1,000นะคะ เราก็พิมพ์1,000ลงไปตรงช่องนี้ เสร็จแล้วก็กดคำว่าตกลงค่ะ แล้วกดลงไปที่คำว่าต่อไปเลยค่ะ นี้เคพัทเขาจะถามเรานะคะ ว่าเขาจะโอนเงินจำนวน 1,000 บาทไปที่พร้อมเพย์ e-wallet นะคะ ใช่ไหม ถ้าใช่นะคะ เราก็กดยืนยันไปเลยค่ะ ทีนี้เงินจำนวน 1,000 บาทที่เมื่อกี้เราเติมนะคะ ก็เติมเข้าไปใน G Wallet เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปดูเงินใน G Wallet ของเรานะคะ เราก็ต้องเปิดแอปเป๋าตังเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวเรากดเปิดแอปเป๋าตังเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดเข้าไปตรงคำว่า G Wallet นะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะจะมีชื่อนามสกุลของเราขึ้นโชว์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เงินจำนวน 1,000 บาทนะคะ ได้เข้ามาอยู่ใน G Wallet ในแอปเป๋าตังของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เงิน1,000ของเรานะคะ ก็จะอยู่ในเป๋าตังนะคะ ถ้าเราจะใช้นะคะ เราก็กดใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้นะคะ เงินก็จะค้างอยู่ตรงนี้นะคะ โดยที่เราจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ถอนกี่ครั้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการถอนกันค่ะ วิธีการถอนเงินนะคะ ที่เราเติมเข้าไปในเป๋าตังนะคะ เราสามารถทำได้โดยการโอนเงินออกจากเป๋าตังนะคะ โดยการไปที่ตรงคำว่าธุรกรรมนะคะ จะมีสัญลักษณ์ตัว B แล้วมีวงกลมล้อมรอบนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตัว B อันนี้นะคะ เพื่อที่จะทำการโอนเงินของเรานะคะ ออกจากแอปเป๋าตังไปไว้ที่ธนาคารนะคะ เดี๋ยวกดลงไปเลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีธนาคารต่างๆ ขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ เราก็กดเลือกเลยนะคะว่าเราจะให้เงินที่ถอนออกเนี่ยนะคะ ไปที่บัญชีธนาคารไหนของเรานะคะ เดี๋ยวในนี้จะเลือกเป็นกสิกรนะคะ กดเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วเขาจะให้เราใส่เลขที่บัญชีธนาคารนะคะ เดี๋ยวเรากรอกเลขที่บัญชีธนาคารไปเลยนะคะ พอกรอกเสร็จแล้วนะคะคำว่าถัดไปจะขึ้นเป็นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวกดคำว่าถัดไปเลยค่ะ ทีนี้พอเข้ามาแล้วข้างบนนี้นะคะ เขาจะบอกเลยนะว่าเงินใน wallet นะคะ ตอนนี้จำนวน 1,000 บาทนะคะ เราจะโอนไปที่ธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชีนี้เลขที่บัญชีนี้นะคะ เราจะโอนออกไปจำนวนเท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าเราจะโอน 800 นะคะ เดี๋ยวเราก็กรอก 800 ลงไปตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันค่ะ หน้านี้เขาจะให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเรากำลังจะโอนเงินออกจาก G Wallet นะคะจำนวน 800 บาทไปที่ธนาคารกสิกรไทยนะคะ เลขที่บัญชีนี้นะคะจำนวน 800 บาทใช่ไหมนะคะ โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมการโอนนะคะ ถ้าเราตกลงว่าใช่นะคะ เราก็กดยืนยันเลยค่ะ เรายืนยันเข้ามาแล้วนะคะ หน้านี้เขาจะต้องให้เราใส่พิน 6 หลักนะคะจำรหัสพิน 6 หลักตอนแรกได้ไหมคะ ที่เราตั้งตอนใช้งาน G Wallet นะคะ เราเอารหัสนั้นนะคะ มากดลงไปตรงช่องนี้นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันการโอนเงินหรือการถอนเงินออกจาก G Wallet ค่ะ นี่นะคะ พอเรากดรหัสพินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ message เงินเข้า KBank ของเรานะคะ ก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะคะ เงิน 800 บาทของเรานะคะ ได้ถูกถอนออกจาก G-wallet ไปเข้าที่กสิกรไทยที่เราได้เลือกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากดกลับไปที่หน้าแรกตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ G Wallet ของเราแล้วนะคะ ตอนแรกจำได้ไหมคะ ช่องนี้นะคะ เงินที่เราเติมเข้าไปจะมีอยู่1,000นะคะ ตอนนี้เราถอนเงินโดยการโอนออกจากแอปเป๋าตังนะคะ ไปที่กสิกรของเรา 800 บาทนะคะ เงินใน Wallet ของเราตอนนี้ในแอปเป๋าตังนะคะ ก็เลยเหลืออยู่ที่ 200 บาทนะคะ เราไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าเราเติมเงินเข้ามาแล้วเราไม่ได้ใช้และเราจะถอนออกไม่ได้นะคะ เราจะเติมเงินเข้ามากี่ครั้งก็ได้ ถอนออกไปกี่ครั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ เหมือนเรามีเป๋าตังอะค่ะ เป็นกระเป๋าเงินอีกใบหนึ่งของเรานะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าเงินของเราจะหายนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนของการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ เรามีเงินในเป๋าตังแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมีเงินที่ทางรัฐนะคะ จะช่วยเราจ่ายครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะเริ่มต้นไปสู่การใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกันเลยค่ะ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ เหลืองๆนี่นะ เขาจะเขียนเลยนะคะว่าสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่าใช้สิทธิ์เลยค่ะ ทีนี้พอเรากดคำว่าใช้สิทธิ์เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้นะคะ สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะคะ เงินจำนวน 3,000 บาท ได้เข้ามาอยู่ใน wallet ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ จะโชว์อยู่ตรงช่องนี้นะคะ ทีนี้สิทธิ์ที่เราจะใช้ได้นะคะ สูงสุดก็คือรัฐจะช่วยจ่ายให้นะคะ คนละครึ่งนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 150 บาทนะคะ ก็จะโชว์อยู่ที่ตรงช่องนี้นะคะ เราสามารถใช้งานได้นะคะ ใน 150 บาทนะคะ เราจะใช้งานกี่ครั้งก็ได้ เวลาหมายถึงว่าเราจะใช้ครั้งหนึ่ง10 บาท อีกครั้งหนึ่งใช้ 50 บาทอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆใช้ก็ได้ หรือจะใช้ทีเดียว 150 บาทก็ได้นะคะ ซึ่งเวลาใช้สิทธิ์นะคะ เราก็จะกดตรงนี้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะใช้สิทธิ์นะคะ เราเจอร้านค้าแล้วนะคะ ที่เขาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ให้เรากดลงไปตรงคำว่าสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์ตรงนี้นะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ พอเราไปถึงร้านค้าแล้วนะคะ ร้านค้านี้รับสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ เราก็กดตรงเมื่อกี้นะคะ สแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์ ร้านค้าเขาจะทำบาร์โค้ดให้เรานะคะ แล้วเขาก็จะยื่นโทรศัพท์ของเขานะคะ ให้เรายิง เราก็เอาตัวบาร์โค้ดนะคะ มายิงนะคะ พอยิงเสร็จนะคะ มันจะขึ้นนะคะ ค่าสินค้าอันนี้นะคะ 100 บาทนะคะ สิทธิ์คนละครึ่งก็คือเราจ่ายครึ่งหนึ่ง50 บาทนะคะ รัฐจ่าย 50 บาท เมื่อเรายืนยันว่ารายการนี้ใช่นะคะ เราก็กดลงไปนะคะ ตรงคำว่ายืนยันการชำระเงินค่ะ พอยืนยันแล้วเขาจะให้เราใส่พิน 6 หลักนะคะ ที่เราตั้งค่าเอาไว้ในการใช้งาน G Wallet นะคะ เดี๋ยวเรากดพิน 6 หลักลงไปเลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราซื้อสินค้านะคะ 100 บาทนะคะ รัฐจ่ายให้เรา 50 บาท เราจ่ายเอง 50 บาทนะคะ โดย 50 บาทในส่วนของเรานะคะ จะเป็นการหักออกจาก wallet ที่เราเติมเงินเข้าไปนะคะ แค่นี้เองนะคะ ทุกครั้งที่เราจะใช้งานคนละครึ่งนะคะ เราก็เข้าไปกดตรงใช้สิทธิ์ แล้วก็สแกน QR นะคะ เพื่อทำการชำระสินค้าและบริการผ่านทาง G-Wallet นะคะ ทีนี้จากตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะคะ เงินที่รัฐจะสมทบให้เรานะคะ ยังไม่หมดนะคะ เมื่อกี้นี้เนี่ยเราเพิ่งใช้ไปแค่ 50 บาทคนละครึ่งกับรัฐนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินสูงสุดที่รัฐจะสมทบให้เราอยู่ที่ 150 บาทนะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่อีก 100 บาท ถ้าเราจะใช้นะคะ เราก็ใช้ได้อีกนะคะ อยู่ที่อีก 100 บาท แต่ถ้าเราไม่ใช้นะคะ เราเก็บเอาไว้ เงินส่วนนั้นจะยังอยู่ในเป๋าตังนะคะ เราก็เก็บเอาไว้ แล้ววันพรุ่งนี้เราก็ใช้ได้อยู่ที่สูงสุดอีก 150 บาทนะคะ โดยที่เงินส่วนนั้นจะยังไม่ได้หายไปนะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ